ช่างเอียว
ว่า
มีอะไรจะมาให้
อะไรอะ
ในฐานะเห็นว่าคนสุรินทร์ด้วยกัน
ฮะ
ทองเทิงคนอื่นก็ใส่ทองหยองเต็มตัวเห็นไหมเนี่ย คนนี้ก็มี คนนั้นก็มีเนี่ย แขนเขินเนี่ย ช่างเอียวอะไรเนี่ย ใส่นาฬิกา เศษเหล็ก เอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ
เศษเหล็ก
อ๋อ ไม่ โรเล็ก
คาซิโอ
คาซิโอ โอ้ย มันไม่เท่ ถอดออก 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 เออ ถอดออก
นี่เขาบีบอย่างนี้ บีบ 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 บีบ
อ๋อ
บีบ บีบข้าง เห็นไหมนี่มันมีหนูหอย ไม่สองโง่นะ บารึงโง่ตู้อ้อยทีหนึ่ง
นี่ไม่ต้องใส่แล้วเนี่ย เก็บ นี่มีทอง เพิ่งไปออกถอยมาจากร้านเนี่ย นครพนมอะ
ป๊าด
ทองคำแท้เลยนะ
สีสันเลยอะ
สวยไหม
สวย
เนี่ย เรียกว่าลายหวาย
อู้
ลายหวายด้วย 5 บาท เพิ่งถอยมาให้
5 บาท โอเค
เออ ใส่ซะ ใส่ซะ
ขอบคุณครับพี่เอื้องสำหรับทอง